องมันไม่โปร่ง
วันนี้เราต้องนอนก่อน6 ทุ่มอยู่แล้วเที่ยงก่อนเที่ยงคืนอยู่แล้ว จะสมองไม่ปลอดโปร่งนะคะ
ไม่นอนเที่ยงคืน
อะไรนะ
นอนเที่ยงคืน
นอนก่อนเที่ยงคืน
นอนที่หลัง
ฮะ บ้า
ใช่
ปกติดี ไหนใครอยากฟังเพลงอะไร
ส่งมาแล้ว
วันนี้เราจะมาชิวๆนะคะ มาวอร์มคอกันนิดหน่อย เมื่อวานที่เราซ้อมไปแล้วก็ไลฟ์สดในกลุ่ม คนที่อยู่ในกลุ่มเป็นยังไงบ้างคะ เท่าที่ดูคร่าวๆ เมื่อคืนก็ให้ดูบ้างเป็นบางส่วน บางทีก็ให้ดูเสียง เอ้ยให้ฟังเสียง แต่ไม่ให้ดูภาพ เอากดอันนั้นให้หน่อยค่ะ กดบลูทูธให้หน่อยค่ะ วงสะท้อนอะไรอ่ะ
เพลีย
ค่ะ เพลียก็ไปนอน
ว่าจะตัดเล็บก่อน ตัดเล็บแป๊บหนึ่ง ยุงเข้าห้องจะเปิด
เดี๋ยวแพรวจะมาพูดคุยแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังนะคะสำหรับคนที่ซื้อบัตรจองตั๋วก็ เข้าไปรอในกลุ่มได้เลย
เพลงอะไรหรอ
เพลงเต๊ะเต๊ะเต๊ะมาเดี๋ยวร้องให้ฟัง น้องไม้ไม่อยู่ค่ะ น้องไม้ไปรอที่สกลนครแล้วนะคะ เดี๋ยวจะร้องคนเดียว ร้องเดียวเดียวให้ฟัง พรุ่งนี้จะได้ฟังสดๆ ขนลุกมากค่ะในกลุ่มสนุกมาก ร้องตามเลย มักคักหนูกับแม่ FC พี่ตั้งแต่หนูเป็นเด็กจนใหญ่หมอลำในดวงใจขอบคุณนะคะ คุณซันไปตัดเล็บอยู่นะคะ มา อู้ จวดมาก รอรางกระเป๋ายามเช้าของวันอังคารคิวรถมาจอดเทียบชานหลายคันกับผ่านบ่เห็นตัวกันแท้น้องให้น้องรอมาสร้างเฮ็ดเป็น คนคอยเจ้าพัดว่าโวยตายทั้งเป็นตะเวนส่องตา แนมแล้วอายกับบ่มา แป๊บหนึ่งนะ
แบตจะหมดบอส
เสียบให้หน่อยพี่บอล เอาใหม่แบตกว่าสิเบิร์ด
มันก็เสียบอยู่นะครับ
มันไม่เข้าไป
เหมือนจะไม่เข้า
มัน ไม่เข้าใจว่ามันทำปลั๊กมาทำไมอย่างเงี้ย
แล้วปลั๊กมันแปลกนะ
เออ
เสียบยาก
มันทำมาเหมือน ปลั๊กของประเทศนอกอ่ะ
ใช่ โอเคครับบอส
เข้ายัง
เข้าแล้วครับ
อ๋อโอเค
ตอนนี้เข้าแล้ว เมื่อกี้มันไม่เข้า
มันก็เห็นมาแปลกอีหลีเลยล่ะเนาะ
ปลั๊กมันถึงจะบ้านเหรอ
มันเหมือนอยู่ประเทศไอ้นั่นอะ
ปลั๊ก
บาเลนแบบนี้เลย
มัน เอียง
ใช่ใช่ใช่
แล้วมัน ขามันเข้าอย่างนี้ยาก
แม่มาหาหนูไหมแม่ เลิศ รอรับกระเป๋า ยามเช้าของวันอังคาร คิวรถมาจอดเทียบชาน หลายคันก็ผ่านบ่เห็น ตัวกันแท้นอ ให้น้องรอมาสร้างเฮ็ดเป็น คนคอยเจ้าผัดเว้า เล่นตายทั้งเป็นตะเวนส่องตา แนมแล้วอายก็บ่มา น้องรอท่า อยู่บขส มา ส่งใจไปของแม่หายไปนะคะแม่ แต่ เสียงรถมันจะเลื่อนสั่นสะเทือนหัวใจให้หมดมองบขสยังเศร้าน้ำตาหนองโทรบอกน้องให้มารอน้องก็มาแต่ เววาแต่น้ออายเสียงแต่รถนำใจใกล้ป่าซา นาฬิกามองดูแล้วก็คลา น้ำตาพังโดนหลอกให้นั่งคอย ใจเอ๋ยเอ๋ยว่ามึงกูกลัว มึงหลอกไก่แค่คอน้องที่รอดถ้าอายเวลาผ่าน น้องไหลมา เฮีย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  แฟนนางหรือเจ้านอนหลับแล้วลืมลงสันบอกพี่คนบ่หัวพี่อายเลยกายนอกอายบ่โล เฮีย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  คือบ่โค กลับมามองก็น้องที่รอท่าเจ้ารออายนางมา ออดเดือนห้าบุญพาฟ้ายังไงให้มารอค่อยใช้ไปไปเป็นคนเอา รถเลื่อนเข้าบขสนาทีหนึ่งใจคะนึงคิดถึงบ่ห่างหายอันที่สองมองแล้วบ่เห็นชาย อันที่สามแลกตายลงไปเลย ใจเอ๋ยมาดูตอบเจ้าของเด็กออกมาเพศดอกลงทวนไปได้นอสีสวนอีนางน้องบ่ใส่ เฮีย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  สั่งแน่น้องที่สั่งคำเบาคนบ่แน่บ่จริงใจสั่งบ่ตายแท้เขาผู้พอดีผู้น้องอาย เฮีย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  ใจยังคอยยังเล็กยังคำมาสิไม่นอกใจสาวนางรอ น้องอยากพอใจใดฮักว่าเจอบอกพอสอรอเจอ สาวมา อยู่เด้ออาย ขอบคุณค่ะ ห้องเอาสู้เอาเสียง เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวน้องพลอยมาร่วมแจมนะคะแล้วก็ขอบคุณ มาลัยออนไลน์นะคะบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้ในทาง ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะจ๊ะ ทุกคนไปรอให้กำลังใจด้วยตอนนี้ทีมงานเฮาเวทีเครื่องเสียงกับเดินทาง ไปที่สกลนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันแท้แน่นอนมื้ออื่นก็สิไปตะเวนอยู่ พรุ่งนี้ใครที่ไปก่อน น่าจะก่อน2 ทุ่มก่อน1 ทุ่มหรือ2 ทุ่มเดี๋ยวมีของแจก ของแถมให้ทุกคนเลย คนที่ไปก่อนประมาณ1 ทุ่มดีกว่า ใครที่ไปซื้อบัตรหน้างานก่อน1 ทุ่มนะคะเดี๋ยวเราจะมี ของไปแจกให้ทุกคนหน้างานด้วยนะคะบอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องบอกต่อๆกันไป บัตรหน้างานนะคะสำหรับคนที่ไปก่อน ไปก่อนหัวค่ำบัตร100 บาทไปก่อนหัวค่ำบัตร100 บาทแล้วก็มีของ แถมให้ทุกคนแล้วก็ใครที่ไป ร่วมกิจกรรมในหน้าบูธของเครื่องดื่มโอทีแล้วก็ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณแล้วก็ ชินจูครีมเดี๋ยวทุกคนจะได้
ดูครีม
ของแจกของแถมกันอย่างแน่นอนโอ้โหพรุ่งนี้คือบูธสินค้าคือทั้งปุ๋ยทั้งโอทีทั้งชินจูครีมทั้ง
ช่วยฟัง เสร็จแล้ว
แบรนด์ของเอสพรีด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอากันแดดไปนี่ด้วยไปแจก
มีบูธ
เนี่ยเราจะเอาไอ้โลชั่นโตเกียวไปแจกด้วยสำหรับคนที่
ของ
ซื้อบัตรก่อน1 ทุ่ม เดี๋ยวเราจะมีของไปแจกแต่ว่าใครจะได้อะไรนั้นเดี๋ยวรอ อาจจะมีกาแฟด้วยนะคะอาจจะมีกาแฟด้วยเดี๋ยวจะมีให้ทุกคนได้ลองชิมกาแฟด้วย กาน้ำร้อน
อยู่บนรถ
เตรียมแล้วใช่ไหมโอเค
บนรถ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมี ชงกาแฟ พิมพ์บอกหนึ่งเลย